บ่มีเหลือ นี่แน่ ลองวัดเบิ่ง โอ้ เฮ้ยหลุด ขึ้นเบิ่งไม้มะขามต้นนี้ครับพี่น้อง เข้ามาข้างในมีตูบ่ มีแต่มีตูบ่ ขาวๆอยู่ลึกพี่น้อง เห็นตัวขาวๆครับลึกๆ ส่วนลึกๆ น่าจะโดนนะ ส่วนลึกๆครับ โดนครับ อืมใส่งามอยู่โอ้ยส่วนหลายอย่าบ่ถือก ถือกท้องน้อยเดียวอุ้ย บ่น้อยเด้อพี่น้อง มันน้อยยิงปักครับ ส่วนลึกเกินไปคือวาน ถือกท้องครับ ตัวงามพี่น้อง ใส่งามครับ
Wow.
ต่อครับผม เขาจะปานพันอยู่ไก่พี่น้องสัตว์ประมง อุ้ยหาย ตัวนี้ที่พี่น้องเขาจนพันจะนำใต้พุ่มครับ วับออกมาแล้ววับเข้าไป ยิงทันครับ หายใส่โนบาทนี่ หลังจากเฝ้าปลาตัวอยู่ในพุ่มนั่นมาแป๊บหนึ่งครับ บ่เห็นออกมาครับเงียบเลย ไปครับ ง่ายไม้ดีกว่า บ่คือหรอกครับ ไปเรื่อยๆครับ ไม้เดียว บาทเดียวแต้มเดียวครับ สวยงามอยู่ครับพี่น้อง ครับพี่น้องออกจากต้นนั้น ขึ้นไม้นี่ครับ ปอกข้างบนครับมันจะเป็นยังไง นี่ คือว่าโอ้น้ำขึ้นแห้งให้พี่น้อง บ่แดดก็ร้อนบาด ไปครับ ติดตามครับผม ที่มีตัวใดเข้ามาบ่ ขาวจันพานดิพี่น้องอยู่ไกลเว้ย สามตัวครับ ตัวใหญ่ดิพี่น้อง โอ้ยยอมมันขาดข้างหลังครับ ไปแล้ว เสียดายบ่มาครับพี่น้อง ไปแล้ว นกเพื่อครับ โอ้ปะ เงียบ มันขำที่พี่น้อง นกเพื่ออะไรโอ้ที่ไหน เดี๋ยวร้อนกว่าไม้ครับ ผู้ป่วยไก่พี่น้อง ข้างหลัง ครับ โดน อืม ไม่หลุดดิหลุด โอ้ย อย่างวะปลาตัวนี้สองเทียแล้ว บาดแรกมาถือบาดสองหลุด อู้มันหันหลังให้ครับกำลังสิไปโอ้เลยส่วนเลย อย่างวะ ปืนได้แล้วพี่น้องอ้างหลัง ปืนได้แล้ว หันหน้ามา นี่ไง นี่ไง นี่แน่ หาโอกาสนี่ยากเหลือเกิน อืม เดี๋ยวหาโอกาสดีๆได้ครับ หันหน้ามาเฉียงๆนิดๆครับ รู้ว่าโดนใส่ตอนนี้ เต็มอยู่บ่ อาจจะโดนดีเลยพี่น้อง ตัวเบิ้งครับ ไม้นี่ยิงยากยากครับไม้ยังไงยังนั่นยิงยากครับปามเร็ว นี่ตัวงามครับ ครึ่งโล อืม โอเคครับผม โดนเต็มเต็ม พี่น้องครับ ซีเมนต์ตัวผมยิงหลุดหน่อยเดี๋ยวเบิ้งนี่ครับห้อยสอยหางหางสอยอยู่นี่ นี่ ผมส่วนลึกครับมันหันหางหลังให้ครับส่วนตัวนี้นี่เนื้อขาดอยู่ครับ นี่ นี่ เนื้อขาดครับตัวนี้ละ แต่ว่าหลังขาดครับ ยิงแล้วขาดอยู่นี่หลุดอยู่นี่ เดี๋ยวหันหลังครับตัวเดียวกันครับ ไปครับผม ขึ้นใกล้บันนี้จะเหลือเหลือ ขาวๆใต้น้ำครับ ขาวจั่วเลยใต้น้ำ เป็นยังกันน่าความเลย เครื่องล่าง ผ้าถุงพลาสติก โอ้กระสอบตัวนี้ โอ้ โอ้ ยกบ่ขึ้นพี่น้อง ขึ้นบ่โอ้ก็หนักแท้ ย่านสายขาดครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ลองเคลียร์ก่อนเป็นยังไงเป็นไงบ่ เดี๋ยวปลาคือจะบ่ขาดดอกว่าถึงเต็มอยู่ครับขึ้นระยะนี้ใกล้ๆนี่ หกเจ็ดเมตรครับ จุ๊บ ติด ถุงพลาสติกอีดีพี่น้อง นี่แน่ สวยงามอยู่พี่น้องคุณนะ เดี๋ยวผมไต่น้ำก็ตื่นหน่อยหนึ่งขึ้นมาตัวนี้เด้อ โอ้ กำลังสิง่ายไหมครับพี่น้อง เขาจะบ้านจะว่างมาสองตัวนั่น นี่ใกล้นี่ ขึ้นปืนตื่นครับพลิกบุ๊บไปเดี๋ยว ขึ้นดีกว่าล่ะ อีกอย่างก็เปิดกล้องพอท่านครับพี่น้อง เดี๋ยวนี่ บ่มีเหลือ บ่มีเหลือ บ่มีรอด ขึ้นจังเถอะ ถ่ายหนีก็ไปพัวพุ่น โดนใส่แล้วนี่เพื่อเอายางลึกๆพี่น้องโดนใส่ครับ เดี๋ยวมีปัญหาอยากจะดึงมามากครับพี่น้อง เดี๋ยว เย็นๆครับเจ็บสายกัน ดึงมามากกับงานเขาหรอครับ น้ำท่านยังตื่นพร้อม สวยงามไม่ได้พี่น้อง จอบตำรวจที่สิมาครับ ที่จะพ่อตูดึงมาวันนี้เนาะ เออเอ้ยมาอยู่พี่น้องมาอยู่มาอยู่สาวอยากเดี๋ยวมาเดี๋ยวก็สาว สาวนี่โอ้ยโดนดีปะ โอ้ โดนเต็มเต็มครับ มีหลุดจังสิใส่งามเลยพี่น้องตัวนี้ ตัวตรงดีครับ ถ่ายโดนพี่น้องแดดห้อนกับห้อน กล้องกับห้อนเพราะกล้องจับเบิ้งโอ้ยมัน จับไฟ โอ้ใส่สวยครับ พูดน่ะบ่น้อยเด้พี่น้อง นะครับ พูดน่ะ โอ้ใส่เขียว ไปครับ มาเก็บนะครับสามแต้มอู้ อืมไก่งามครับผม พูดอ่ะสามตัวครับแต้ม ไม้นี่ สามตัวโอเคครับโอ้ยใส่ถังกับถึงทางเปิดฝายากครับ ต่อครับผม ตัวนึงเต้นน้ำขาวๆนี่มันตัวใหญ่เป็นไง เห็นพวกล้างๆครับ โอ้หาย ล้างๆครับ ยิงหัวมันเลย นั่งพักผ่อนครับ อีกตัวนี้อยู่ที่กลับพาพี่น้องออกไป ตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้ว จะไปหาพาพี่น้องไปหาเหรียญข้างทะเลแถวแถวโบราณนะครับ ว้ายอยู่เลิกตัวเนี่ยปลานี่ <laughs> เล็ง เล็งใส่หัวถือกลางตัวครับถือพี่ เล็งพี่ เล็งใส่หัวก็ไปส่วนพี่เลยพี่น้องใส่ปากไปเล็งถือพี่ อยู่เลิกเติบตัวเนี่ยปลาเนี่ยมันยืนตื่น โอ้ เอาไปครับเนาะพี่น้อง บ่อล้างข้างทาง มา ลุยบ่อล้างกันต่อพี่น้อง มีแต้มมีตัวที่ไหนจักตัวจักแต้มมือนี่เขาบ่อล้าง เปิดเปิดมาพอตัวเลยพี่น้อง ลึกๆส่วนลึกๆว่า อู้ ขาม อุ้ย เหี้ยงวะ ปลาตุกยังงี้ หันหน้ามายิงขามเพื่อนนี่พี่ โอ้ยแย่อยู่ บาดแรกก็พลาดแล้วพี่น้อง ส่วนเป็นศอกลูกดอกเห็นชัดเจนแล้วครับขาม แสกขามหนาววับเป็น สองตัวสามตัวออกมาแล้วพี่น้อง แต่ว่าดูยางเลยเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวนี่พี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าตัว ตัวใหญ่ๆเนี่ยอยู่ลึก โอ้อยู่ระดับเมตรพี่น้อง ลองวัดเบิ่ง เนื้อโดนครับโดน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  โดนโดนโดน ตุ่มงามครับห้าตัว ตัวนี้ชัดกว่าหมู่ประมาณ อุ้ยใส่เครื่องดูดิพี่น้อง อุ้ยนี่ใส่โหลมันที โอ้ ส่วนเป็นแขนครับพี่น้อง ถือเสย โอ้ เฮ้ยหลุด เฮ้ยหลุด อุ้ย โอ้ ลูกดอกไปติดไหมครับพี่น้องบ่ได้เบิ่งว่ามันถือใส่บ่หั่น ปื๊ดส่วนบางอย่างเลือก วันนี้มันถือท้องครับเฮ้ยถือมิน ดึงมันหงายท้องเลยป๊อดปลาใส่กิโล โอ้ยผมบ่ได้เบิ่งว่ามันถือใส่บ่หั่น ก็เลยดึงครับลูกดอกติดไม้ก็เลยดึงดึงเนื้อขาดซ้ำ โอ้แย่อยู่ สองเทื่อแล้วยิงตรงนี้ พลาดไปสองเทื่อมันได้พอโตอยู่พี่น้อง ถือก็บ่ได้แต้ม เป็นได้เขาบ่ล่างมื้อนี้บ่หมานแท้ ไปครับพี่น้อง เอาไหมครับ เริ่มสิบ่มั่นใจเจ้าของแล้วยิงปลาบาดนี่พลาดสองเทื่อซ้อนแล้วครับ โอ้ โดนนะพี่น้องเจ้โดนครับ เดินไปหุ่นแล้ว โอ้เยอะว่ะ โอ้หลุด เอาอีกแล้ว หลุดอีกแล้ว โอ้ย เขาบ่อล่างมื้อนี้ จักเป็นยังไงพี่น้อง ปลามีตุ่มงามนี่พี่น้องมีใส่ครึ่งรู้มันดิ แต่ว่าหลุด สองตัวเหรอยิงสามเที่ยวหลุดสองตัวเหรอ โอ้ย มันพวกหนีกลับบ้านแล้วบ่ มัน มันเบิดความมั่นใจเบิด เบิดคำเดียวเด้อพี่น้องสองดอกเหรอที่หลุดน่ะ ปลาเป็นตัวน้อยเด้อพี่น้องมันมาคู่มันเด้ มีตัวนึงอู้ดิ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  อู้ไปคนเลยเนาะ ตัวนี้ เหนียงไอ้ให้ใต้น้ำพี่น้องใช่ล่ะ โอ้ยหันมาใส่ดอกดอกบาดเดียวหาย อายะ หมองเก้าพี่น้องหมองยิงกุดมันหันละ แต่ว่าอยู่ลึกลึกก็ตัวที่ยิงหันหลายครับใช่ล่ะ ท่านไหนลำบาก นี่แน่ เห็นต้องโดน ที่ร้อยจังหวะได้ เออ ใส่งามมันที่พี่น้อง ที่ว่าดอกนี่เต็มนะไปกับหมดกระบอกครับ ถูเบิ้งครับผมอือแห้งดีอยู่เด้มีใส่ใหญ่อยู่บ่ อืม อืม สัตว์ไปสี่หลุดไปสองได้มาหนึ่งครับ ตัวนี้นี่คือที่บนหลุดดอกโดนเต็มป่านี่เล้งย่างคัก <laughs> กะว่าไม่ให้พลาดครับ แต่ระยะยิงนี่มันจะไก่ครับยี่สิบบวก ถูเบิ้งครับ ใส่งามครับป่าบอลแต่ว่าค่อนข้างสิ เปียวครับ บ่กล้าเข้าใกล้คนแค่เฮียง ดำปึ๊ด บ่แย่หรอกครับพร้อมงามนี่แหละ ดำปึ๊ดโอ้ป่าบอลนี่พี่น้อง เบิ่งตัวอย่างงามครับ ป๊าดตัวปลาไหม บ่ใส่นี่นี่บ่นี่ได้จักขาตัวนี่คุ้มเลยครับปลา มีใส่เจ็ดแปดขีดทั้งนั้น มาหันมาสองตัวด้วยพี่น้อง ผมเลือกยิงตัวดำตัวขาวผมไม่ยิงตัวขาวอยู่ลึก ตัวนี้นี่เห็นค่อนข้างที่ชัดเจนครับ เห็นตาเลยล่ะเลยยิงถือครับ เต็มลำ ไปครับผม ครับพี่น้อง สรุปยอดครับผม อันนี้ก็บ่ายโมง บ่ายโมงครึ่งนะครับ ออกจากเขาตะด้วยมากก็ได้ นี่ครับตัวเดียว เสียดายครับหลุดสองซัดไปสี่หลุดไปสองครับไอ้มาตัวเดียว โอ้ หลุมครับมือนี้ หลุมแห้ง ยิงบ่ได้เลยครับล้มมีแต่ล้มครับน้ำขางคลองน้ำขางถนนมือนี้ล้มบัด ไปครับผมว่าจะกลับบ้านนะครับผม ฝากควันช้างแค่เดียวเนอะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามไปนะครับ ไปครับผม กลับบ้านครับบ่ายโมงกว่าสิบ่ายสองแล้ว พบกันอีพีหน้าครับผม สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ